กุ๊กกู <laughs> สวัสดีจ้ะพี่น้อง มาอีกแล้วจ้ะ เสียงเจียวเจียวมาอีกแล้ว มื้อนี้ยาย sisi ที่พามากินข้าวจ้ะดูซุปหน่อไม้แห้ง ซุปหน่อไม้แห้งบ่ก็ใส่แตงสูตรยาย sisi จ้ะพี่น้องมึงดูงามบ่ก่อนมึงดูสูตรยาย sisi จ้ะแซ่บแล้วก็ปลาทอดจ้ะ
สั่ง
ปลาทอดจ้ะพี่น้องนี่ปลาแซลมอนทอดจ้ะ มาเด้อมาเด้อพี่ขูดหน่อไม้เฮาขูดหน่อไม้ก็มีผักก็เยอะแยะเลยจ้ะตามที่เฮ็ดให้เบิ่งว่าหั่นล่ะพี่บ่เข้ากันปานหยังกับบักกะสีดอ่อนจ้ะพี่น้องยอดมัน มาเลยจ้ะแซ่บๆเลยเด้อหิวแล้วเที่ยงแล้วจ้ะมาแซ่บนำกันนะจ้ะโอ้บ่ได้กินโดนเด้พี่น้องซุปหน่อไม้ใส่แตงบ่ได้กินโดนโดนโดนแล้วเพียดูอุ้ยหมูเพิ่นเอามาให้แม่จ้ะหน่อไม้อะหมูอันแม่เพิ่นส่งมาให้จากบ้านเฮานะจ้ะเพิ่นก็เลยมาให้ก็เลยได้กินนำเพิ่นจ้ะหอมแขกใส่ไหมอืม
สั่งนะ บ่จ้ะ
อืมแซ่บพี่น้องอือหือครับแซ่บครับแซ่บบ่ลูกสาวเผ็ดดีเป็นยังไหมพี่น้องสุดน้ำมันแซ่บพี่น้องอือหืออืมผักเยอะๆเลยอืมแม็กซี่ขอบคุณเพื่อนด้วยจ้ะเอาน้ำมันมาให้กิน อืม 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 แซ่บฮะ สดน้ำอุ่นใหม่กันนะพี่น้อง ลูกสาวคืออักมียีก็สวัสดีหางเสียงไง
สวัสดีจ้า
อืม อูก็แซ่บพี่น้อง นั่งเรียนหนังสืออยู่บ้าน เที่ยงก็ย่างก็ก้อยลงมา ฮอดเวลากิน ผู้แม่เป็นเฮ็ดน้องกินเป็นคนเฮ็ดน้องกินให้ สบายปัญญัง อืม ไอ้ตู้จ้ะหอยตู้แห้ง อืม อืม จับ ขอกระดาษให้แม่ หอยตู้แห้งกับหมูมาให้ละจ้ะพี่น้องขอมาเพื่อนเอามาให้กับเอามา เฮ็ดแห้งไว้ ไว้กินย้ำ ย้ำมันบ่มีขี้ข้านไปหาซื้อหน่อยจ้ะที่เขาก็ เฮ็ดกับเขาวก็เขาบ่ได้ไปซื้อซุมือเนาะ ก็เอาแห้งใส่กับพอได้ หอมอยู่จ้ะ ขอทายอยู่ อือหือ มึงน่ะบ่เถอะดู <laughs> หูดไปเลยพี่น้อง แตง อืม อืม ชอบ อืม ขึ้นฮอดบ้านเฮาสมัยตะกี้พี่น้องอะ ไปหา สมัยตะกี้อัน บ้านยายซีซีอยู่ใกล้เผาภูเขาแลนค้า ถ้ากัดไปหามาอันกับพ่อกับแม่เราไม่เห็ดแห้งไว้พี่น้องมาเผาเผามาจากเครื่องพูแล้วกัน มาเคียงเคียงตากแห้งไว้เนาะไว้กินนะจ๊ะฮอดกุ้มปี อืม อืม ยำกรุบกรุบดีดี ตะกี้อยู่บ้านเฮาเบิดหน่อไม้กินนะพี่น้อง ไปหามาเราไม่เห็ดหน่อไม้สมแน่หน่อไม้แห้งแน่ หน่อไม้ปิ๊บแน่เนาะ คิดฮอดบ้านอยู่พี่น้องว่าไปก็ได้ อืม มงผักชี ผักชีไปได้มาหวานในตลาดนัดจ้ะ ม่อนใส่เลยพี่น้อง อืม ทั้งสอนทั้งมือ <laughs> จับฮะ กระเซ็ดหนาหนาวมันสิแดงยังไงจ้ะ แดงกระซังกินแซ่บคือเก่า มันหนาวมันก็เลยแดง เพราะหายอยากได้อยู่จ้ะพี่น้อง ไม่กินโดนแล้วแซ่บ อืม หอมป้อม อืม สายพันธุ์ยันเหรอดื้อ อืม
มันเอาไปหลายแล้วเด้อ
สาวกินก่อนสายพันธุ์ยัน รดน้ำอู่ทำไมพี่น้อง อืม จับ ตอนอูเขาก็ปรุงไปแล้วพี่น้องเลยแซ่บ นัว พอเพียง
ปลา
อุ้ย <laughs> อะไรตัว
ปลา
หืม
ปลา
เอาจิ นี่ว่ากันเด้อพี่น้องหาเนี่ยมองห้องให้เห็น อันมันบ่เห็นจ้ะ เอาตามที่เฮ็ดได้ล่ะพี่น้อง พี่น้องชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ในเด้อจ้า เพื่อนใหม่เพื่อนเก่าเพื่อนเก่าติดให้แล้วติดตามให้แล้วก็ขอบคุณเด้อจ้าเพื่อนใหม่คันอยาก เขามาเบิ่งคันชอบก็กดติดตามให้ในเด้อจ้าชอบก็ได้ กดกระดิ่งไว้พร้อมจะบ่ได้บ่ บ่ได้พลาดคลิปดีๆจ้ะ คลิปบ้านๆ กดกระดิ่งไว้แล้วนี่ฮันยาย sisi ลงอย่างไปกระเด้งดิ้งไปหาเป็นกระดิ่งเลยเด้อพี่น้อง <laughs> คันเขากดติดตามซื้อบ่ฮู้หรอกจ้ะ แค่ว่าเป็นคนติดตามซื้อคันกระดิ่งน่ะมันก็เด้งไปหาดีๆยาย sisi ก็ไปติดตามคนคือกันละยามเขาลงอย่างก็เด้งมาหาก็ได้เบิ่งนะจ้ะ อากาศดีๆมื้อนี้ ทางพวกเจ้าเป็นจังได คอมเมนต์มาเด้อจ้ะผู้ใดอยากเว้าอยากถามหยังคอมเมนต์มาเด้อ สิตอบให้ อืม กับ นกปูทำก็ให้ละ อืม กินหยังก็ติดแขวติดค้างดีดีพี่น้อง ขอโทษขออภัยด้วยจ้ะ ครับ ยังบ่เบิด พี่น้องจ้ะ จ้าซีซีสิหยุดไปเท่านี้แหละจ้ะ พอกันคลิปหน้าเนาะ น่ะ เบิ่งแล้วก็ ขันอยากกับเพชรกินเด้อพี่น้อง <laughs> เบิ่งแล้วก็มีความสุขความเจริญได้จ้ะ ตามนี่แหละมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงจ้ะพี่น้อง รักน้อยๆแต่ขอให้นานๆนะจ๊ะเป็นกำลังใจให้ยาย sisi เนี่ยเด้อจ้ะ สำนี้แหละพอกันคลิปหน้าจ้ะบ๊ายบาย